อาจารย์ปั้นเจตได้โพสต์อธิบายการถล่มลงมาของทางด่วนเส้นใหม่ที่สร้างคร่อมทางด่วนเส้นเดิม ได้ชัดเจนเข้าใจง่ายๆ
ค่ะ พร้อมภาพประกอบด้วย
ดีมากทีเดียว
อืม
มีภาพประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อย อาจารย์ปั้นเจตผมขออนุญาตหยิบฉวยเอาภาพประกอบใน Facebook ของอาจารย์มาใช้ประกอบการอธิบายความทั้งหมดนะครับอาจารย์นะครับ
มาอ้างอิง
ขอกันดังนี้ขอกัน กลางอากาศเลยโอเคเอาละครับอย่างที่กราบเรียน 2567 ไม่ต้องย้อนไปไกลเอาแค่ปีที่แล้วปีเดียว
ค่ะ
พระราม 2มันได้เกิดเหตุการณ์รวมทั้งสิ้น5ครั้งด้วยกัน อย่างที่กราบเรียน ทั้ง5ครั้งและรวมถึงเมื่อวันเสาร์ที่15 มีนาคม 2568 รวมเป็น6ครั้ง ถ้าถามคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรมว.คมนาคม คุณสุริยะ ก็จะพูดอยู่3คำ เสียใจ จะแก้ไข รอสมุดพก คราวนี้ผมจะโฟกัสไปที่ รอสมุดพกสมุดพกที่ว่านี้ก็คือสมุดพกผู้รับเหมา
ใช่ค่ะ ที่เขาจะมีการขึ้นทะเบียนผู้รับเหมาไว้แบ็คลิสต์กรณีเกิดปัญหาในครั้งต่อไป
เอากันง่ายๆ ผู้รับเหมารับงานใหญ่ๆของรัฐทุกบริษัทจะต้องได้รับแจกสมุดพก
ขึ้นทะเบียน
ในสมุดพกจะติ๊กไว้เลยจะบันทึกไว้เลย ถ้าเกิดอุบัติเหตุในไซต์งานของตัวเองก็จะถูกติ๊กหักคะแนน ถ้าหักถึงจุดหนึ่ง ก็จะถูกลงโทษ
แบ็คลิสต์
ไอ้ลงโทษมันก็มีหลายระดับตั้งแต่แบล็คลิสต์ขึ้นบัญชีดำตั้งแต่ภาคทัณฑ์ตั้งแต่โอ้เยอะแยะกันไปหมดนะครับ
ยกเลิก เพิกถอน
คราวนี้จะควบคุมมาตรฐานผู้รับเหมาผ่านกระบวนการสมุดพกแน่ๆประวัติการทำงานของผู้รับเหมา เมื่อต้นปี 2567 เกิดครั้งแรกก็พูดถึงสมุดพก ครั้งที่ 5 ของ 2567 ก็พูดถึงสมุดพก แต่คราวนี้กระทรวงคมนาคมก็บอกว่า ไอ้สมุดพกมันจะ action ได้ก็ต้องรอให้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ออก กฎกระทรวงมารองรับเสียก่อน อยู่ๆจะไปใช้กลไกจะไปใช้กระบวนการสมุดพกติ๊กประวัติตัดคะแนนแบล็คลิสต์ภาคทัณฑ์อะไรต่อไม่อะไรผู้รับเหมาเดี๋ยวโดนฟ้องแน่มันต้องมีกฎหมายรองรับกฎหมายดังว่านั้นมันเป็นอำนาจของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังต้องออกกฎกระทรวงมารองรับการที่จะมีกลไกสมุดพก อ่ะ เมื่อพูดถึงกรมบัญชีกลางปรากฏว่าคุณแพทริเซีย มงคลวณิชอธิบดีกรมบัญชีกลาง ก็โดดออกมาเลยบอก เว้ยกระทรวงการคลังไม่ได้ช้า เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัยได้ลงนาม เสนอร่างกฎกระทรวง ไปยังครม.เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ฟังให้ดีนะ17 กุมภาพันธ์ 2568โอ้โห17 กุมภาพันธ์ 2568 ขณะนี้รอรับฟังความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะประมวล เข้าสู่ครม.คุณสุริยะบอกว่าต้องรอสมุดพก คุณแพทริเซียก็บอกว่า ร่างกฎกระทรวงรองรับสมุดพก ส่งไปที่ครม.แล้ว มันอยู่ในกระบวนการ รอนิดหนึ่ง ธุรการทางราชการมันยาว รอได้เอารอก็รอขณะที่รอก็ตายกันไปเรื่อยแต่มีคนกระซิบบอกเขาบอกว่า กฎระเบียบปัจจุบันที่มีอยู่ ไปพลิกใช้ได้ดีเถอะ มันก็สามารถหยิบฉวยมาเป็นเครื่องมือในการกำราบในการกำชับในการตีกระบาลผู้รับเหมาให้ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ได้
อืม
ไม่ต้องรออะไรก็ได้ คนในกระทรวงคนใน กรมทางหลวงเองนี่แหละ เขาส่งสัญญาณออกมาเขาบอกว่าให้ไปดูประกาศคณะกรรมการกลาง และขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ
อืม
ประกาศฉบับนี้ชื่อเต็มๆคือ
ประกาศคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการเรื่องสิทธิในการรับงานของผู้ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สาขางานก่อสร้างทางและสะพานพิเศษสาขางานก่อสร้างทางสาขางานก่อสร้างสะพานของกรมทางหลวง
โอเค
อืม
พูดกันง่ายๆกรมทางหลวงเขามีประกาศฉบับนี้เป็นกระบอง ไอ้กระบองอันเนี้ยสาระของมัน สามารถ บล็อกเลย ผู้รับเหมาหนึ่งบริษัท ห้ามรับงานโอเวอร์โหลด ขนาดของคุณรับงานได้แค่นี้พอแล้วนะ อย่า แข่งประมูลตัดราคาแล้วก็ฉกเอางานไปกองไว้กับตัวเองเยอะๆ
อืม
หนึ่งทำไม่ทัน สองล่าช้า โอ้เยอะแยะปัญหาตามมาเยอะแยะ เขาบอกว่าใช้มาตรการนี้ไปเล่นก็ได้ บีบเลยรับงานแค่นี้มากกว่านี้ไม่ได้ ใช้กลไกตรงนี้บริหารดีๆมันก็สามารถไปจัดระเบียบไปคุมอะไรตรงนี้อะไรผู้รับเหมาได้เหมือนกัน อย่าไปจำนนอย่าไปรอแค่สมุดพกว่ากันอย่างนั้นเถอะ ประมาณนั้นก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้
อืม